เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมกับหน่วยงานราชการและเอกชนชั้นนำ จัดงานแถลงข่าวการจัดงาน เกษตรอีสานใต้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์ เกษตรเพื่อสุขภาพ กำหนดการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ผลงานทางวิชาการ เทคโนโลยีที่เหมาะสมและทันสมัยทางการเกษตร สำหรับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ และพัฒนาต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากอุทกภัย การประชาสัมพันธ์ได้เชิญนักข่าวสื่อมวลชนแขนงต่างๆ มารับฟังข้อมูล โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรพงศ์วัฒนกูล คณบดีคณะเกษตรศาสตร์ บรรยายสรุปเกี่ยวกับการจัดงานครั้งนี้ จากนั้นได้นำคณะนักข่าวสื่อมวลชนขึ้นรถเที่ยวชมการเตรียมความพร้อมของงานในแต่ละพื้นที่
ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะครับที่หลบภัยน้ำท่วมมาตามที่อยู่ในพื้นที่ก็ตามนะครับมาช่วยเที่ยวชมงานนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาถึงหกพฤศจิกายนครับ สิบ วัน สิบ คืนภาคกลางคืนก็มีงานบันเทิงนะครับมีการประกวดดนตรีนะครับมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมมากมายนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับผม
เช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พณท่านพรศักดิ์เจริญประเสริฐ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เดินทางถึงณ งานพิธีเปิดเกษตรอีสานใต้ ชมการแสดงฟ้อนรำโปงลาง การเดินแบบผ้าไหม ซึ่งได้รับการออกแบบภายใต้เครื่องหมายตรานกยูงของนักศึกษาและบุคลากร มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงาน จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบโล่เกียรติคุณแก่ผู้ให้การสนับสนุนการจัดงาน และกล่าวเปิดงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินเที่ยวชมการออกร้านแสดงสินค้า การแสดงนิทรรศการของภาครัฐและเอกชน อาทิ เครือเจริญโภคภัณฑ์ หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การจัดงานเกษตรอีสานใต้ในครั้งนี้ นอกจากการแสดงนิทรรศการต่างๆแล้ว ยังมีกิจกรรมการแข่งขันการจัดสวนหย่อม การติดตาต่อกิ่ง การจัดสวนถาด การวาดภาพระบายสี การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีทอดกฐิน การแข่งกองเสง การแข่งขันนกกรงหัวจุก เสียงปักษาแห่งอีสานใต้ การมอบจักรยานแก่นักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกการประกวดเรียงความในโครงการ แผ่นทองของแผ่นดิน โดยมูลนิธิดีแท็ก การบริการวิชาการผ่านนิทรรศการมีชีวิตของคณะเกษตรศาสตร์ ได้แก่ อุโมงค์พืชผัก บวบเหลี่ยม บวบหอม น้ำเต้า ฟักทอง และพืชผักสวนครัวเพื่อสุขภาพนานาชนิด การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ การควบคุมโรคและแมลงศัตรูพืชด้วยชีววิธี การฝึกอบรมการเพาะเห็ด การอบรมการกรีดยางพารา การจัดงานครั้งนี้ได้รับการตอบรับจากนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมชมงานกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน คน ส่วนราชการกว่า สามสิบ หน่วยงาน ภาคเอกชนให้การสนับสนุนกว่า สิบ แห่ง ตลอดจนหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี
เกษตรอีสานใต้นั้นผมคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อชาวอุบลเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเยาวชนและเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากการมาดูการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆของภาคเกษตรซึ่งควรที่จะดำเนินการต่อเนื่องและก็ทำต่อไปในระยะต่อเนื่องผมคิดว่างานนี้เริ่มต้นที่มหาลัยแล้วเนี่ยจากการที่หอการค้าได้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะผลักดันให้เป็นงาน จังหวัดในอนาคตงานเกษตรอีสานใต้ก็น่าจะเป็นงานเกษตรของภูมิภาคนะครับ ซึ่งผมคิดว่าลาวเวียดนามหรือกัมพูชานั้นก็จะได้ประโยชน์จากการที่มาเยี่ยมชมงานเกษตร อันจะเป็นก่อประโยชน์ให้กับอาเซียน ซึ่งอาเซียนในปี ห้าแปด นั้นเราถือว่าเป็นประชาคมอาเซียนแล้วนั้น การทำเกษตรภาพรวมย่อมเกิดประโยชน์สูงสุดในภูมิภาคนี้ครับ
การที่ว่าเรามาดูตัวนี้คือเป็นตัวอย่าง เพื่อไปพัฒนาท้องที่ท้องถิ่น ดังนั้นภาคอีสานเราเป็นแห่งแรกที่ว่าเกษตรศาสตร์ขอนแก่นกับที่นี่ที่เริ่มดำเนินการทำ ก็เลยว่า ไปดูทั้งสองที่แล้วก็ดูเพื่อจะเอาไปพัฒนาของตำบลเราเอง
เป็นกิจกรรมที่ที่ดีนะครับที่ทางมหาลัย ได้มีกิจกรรม ให้นักเรียนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมงานเกษตร นะครับก็ก็ขอชื่นชม นะครับโดยโดยเฉพาะในเรื่องวันนี้นะในการติดตาต่อกิ่งมะม่วงกุหลาบ
มีของซื้อของขายเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้แบบสินค้าเป็นงานของชาวบ้านก็มีค่ะ
งานเกษตรอีสานใต้ไม่มีผลกระทบต่อการเรียนการสอนเลยค่ะ เพราะว่านักศึกษาที่มีหน้าที่การเรียนก็ไปทำการเรียนของตัวเองให้สมบูรณ์แบบนะคะ ผู้ที่ว่างจากการเรียนหรือว่าไม่มีเรียนแล้วก็มาอยู่ที่ซุ้มหรือว่าช่วยงานพี่จัดงานเกษตรอีสานใต้ค่ะ
นับได้ว่าการจัดงานเกษตรอีสานใต้ในปีนี้ ประสบผลสำเร็จตามเป้าประสงค์ ในนามคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมให้การสนับสนุน ตลอดจนบุคลากรทุกฝ่ายที่ร่วมเป็นคณะทำงาน จนงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี